สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้น้องสายไหมกับสิมาห่อกระต้ม ห่อกระต้มกับไอชุด ไอชุดไก่อยากถ่าย
<laughs> เขียวเป็นวิชาคือมีแขวห่างเป็นวิชากินขนมลาย
บ่เอาเขา
อมเข่า เอาแล้วใช้ข้าวต้ม
ได้กระต้ม
ใช้ได้เท่าไรได้ห่อได้เท่าไร
สามพัน
ในใช้
อ่ะ
จับเบิ่งดูจับมาเบิ่งดู อืมข้าวต้ม อันนี้บ่
เลย
ใช้ผัก เอฟ ซี อั่นเอาขนมมาให้นะแม่
ให้ขนมนะ
ขอนำ เอฟ ซี นะแม่
ขอแน่ขนม
เอาก็ขอดีๆตัว ไปเป็น เอฟ ซี น้องใช่ไหมก็ว่าเนี่ย
เป็น เอฟ ซี น้องสายไหมแน่ น้องสมัยน่ารักจริงๆ
<laughs> ใช้ร้องเพลงดูร้องเพลงดู
ต้องฮักเมียเขาคนใดกับยานขึ้นใดนี้ดังเบิ่งแก้พยายามคิดฮอด
เอาแนมขึ้นมาพี่แต่ว่าห้องกัน
เนี่ยลงฮักเมียเขาคนใดกับยานคน
นี่ คืออะไรคืออะไร <laughs> คืออะไร ร้องเพลงช่างได้แน่บ่ร้องเพลงยังได้แน่ หึ
ลงฮักเมียเขาหันมากะยานคนใดเงี้ยต้องบอกกันพยายามคิดฮอด
อืม
อันนี้อันนี้มันเป็นคน อันนี้มันเป็นคนร้องเพลงลงหักเมียเขานะ
เออ <laughs> ลงหักเมียเขานะไผละห้องไผไผไผละห้อง
น้องสายไหม
โอ้เวอร์ซันน้องสายไหม บ่ เวอร์ซันน้องสายไหม
ใช่
เออเว้าไทยดูเว้าไทยดู
ฮะ
เว้าไทยเป็นบ่เว้าไทย
ว่าให้แบบ
สบายดีไทยดู สวัสดีค่ะเว้าดู
สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องสายไหมกันมาห่อกระต้มค่ะ
<laughs> คือแล้วคือแล้วคือแล้ว เว้าเว้าอังกฤษด้วย hello hello บ่สิ
อะโลอะโล
หยุด นี่น้องใช่ไหมสิมาห่อข้าวต้ม
มื้อนี้น้องสายไหมกันสิมาห่อกระต้ม
อืม
มื้อนี้น้องสายไหมกันสิเห็นนั่นเห็นนี่ก็ได้ ห่อกระต้มบ่เลยไอ้ซื้อก็อยากกินอันนั้นแน่บังกาก หิวแห้งบ่
อยู่เองบ่
สวัสดีค่ะหนูสีเพอมค่ะ
<laughs> อยากได้รถได้คอได้อยากได้รถวีโก้
ค่ะคน
ขอไปได้ขอรถวีโก้ลองขอดู
ถ้าคนในโดดิโก้ขี่บึ้นบึ้นบึ้
เอ อ
น
ขี่ขับเป็นอยู่บ่ขับเป็นอยู่บ่
ถ้าเป็น
อืม
ทับบึ้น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 
ขับบ่ได้ขับอะ
ครับครับขี่
เต้นเด้เต้นเป็นบ่เต้นเป็นบ่ เอาขึ้นพี่พี่อยู่พี่ลูกเต้นนู้นนี่ลูกเต้นอยู่นี่
ใช้
เออจับเอาน้ำกระต้มมา <laughs> น้องสายไหม
น้องสมัยน่ารักจริงๆนะ
อืม